ฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคาร ลามิน่า ลิ้มเหล่าโง่บิสโทร บะหมี่ลูกชิ้นปลาในตำนาน ต้นตำรับ แปดสิบ ปีจากเยาวราช
ในวันนี้ฟ้าเปิดนะคะ บรรยากาศสดใสเอเชียดูดีค่ะ หุ้นไทยของเราก็ติด speed วิ่งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้แล้วก็ทิศทางในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะวางแผนการลงทุนกันยังไง แล้วก็หัวข้อสำคัญที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะคะ เราคงต้องมาย้อนรอยกันนะคะ เมื่อวาน สอง กรกฎาคม วันนี้ผ่านมา หนึ่ง วันนะคะ เราครบรอบ ยี่สิบสาม ปีวิกฤตต้มยำกุ้งที่เป็นมหาวิกฤตกับภาพของเศรษฐกิจไทยนะคะ ช่วงนั้นหุ้นไทยถือว่าสาหัส คนในวงการหุ้นทั้งนักลงทุนทั้งฝั่งของผู้ที่เป็นผู้ประกอบการก็สาหัสนะคะ นักวิเคราะห์เราวันนี้ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองดูกันว่าถอดบทเรียนอะไรได้บ้างจากวิกฤต แล้วก็จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้เหมือนกับที่เราผ่านต้มยำกุ้งมาด้วยหรือเปล่านะคะ เราพูดคุย Skype กันสดๆนะคะ กับคุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับกีตาร์ครับ
ค่ะ พี่เปียกคะ ดูภาพของตลาดหุ้นสั้นๆนะคะ วันนี้ถึงสัปดาห์หน้าก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าสัญญาณฝั่งอเมริกาดูดี เอเชียดูดีนะคะ ทรงของเราวันนี้ถึงข้ามไปสัปดาห์หน้า เราจะดูดีด้วยไหมคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย เราก็มีวันหยุดหนึ่งวัน เราเทรดไม่เต็มสัปดาห์เนี่ย ทิศทางจะเป็นยังไงคะ
เอ่อผมยังใช้กลยุทธ์ว่าวันไหนขึ้นแรงขายอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้ผมคิดว่าผมจะขายหุ้นนะครับ แล้วผมจะไม่ลุ้นเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นกันอีกทีวันอังคารเลยครับ
ว่ากันวันอังคารนะคะ ก็คือตามคติเราเราไม่เอ่อไม่ห่อหุ้นข้ามสัปดาห์
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหยุดยาวถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไม่ห่อหุ้น
ค่ะ ไม่ห่อหุ้น แต่ว่าคือพอข้ามกลับมาแล้ว พี่เปียกมองว่าสถานการณ์หลังจากที่เราหยุดยาวกันไปเนี่ยนะคะ กลับมาเรายังจะร้อนแรงได้แบบนี้หรือเปล่านะคะ ตัวเลขโควิด สิบเก้า เนี่ยดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจนั้นเอ่อก็ออกมาดูค่อนข้างจะดีเหลือเชื่อนะคะ ในฝั่งของหลายๆตลาดทั้งอเมริกาทั้งจีนด้วยค่ะพี่เปียก
คือผมผมขออนุญาตบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือตอนนี้คนที่คนที่เอ่อเรียกปัจจัยลบนะครับ หรือคนที่มองมองตลาดในแง่ลบเนี่ย ก็จะดูตัวเลขอเมริกา
ค่ะ
ตัวเลขบราซิล ดูเลขผู้ติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวจริงๆนะครับ ในสำหรับคนที่เรามองภายนอกนะครับ แต่ว่าพอเราเข้าไปดู วิกซ์ Index อะครับ
ค่ะ
ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะครับ ก็จะมีการทำไว้
อืม
ตัวเลขต่ำมากเลยนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ปลายๆนั่นเองนะครับ
อันนี้เป็นดัชนีชี้วัดความกลัว ความกลัวต่ำมาก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ต่ำคือคนข้างในเขาไม่กลัวนะครับ
ค่ะ
มีพวกเราทั้งนั้นนะที่กลัวครับตอนนี้
ค่ะ
แล้วตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาสนับสนุนว่าเออคือคือเขาคงยอมให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไปถึงจุด จุดพีคของเขาแหละ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนว่าจะไปแก้ปัญหากันอีกทีเดี๋ยวเขาว่ากันเรื่องสาธารณสุข อันนี้เขาทำคนละคนละอย่างกับเราเขาทำคล้ายๆยุโรปเขาเขาเขาคงมั่นใจว่าพอถึงจุดนี้มันจะพีคแล้วมันก็จะค่อยๆคลายตัวลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจก็จะรันต่ออันนี้อเมริกานี่เป็นประเทศที่เป็นเศรษฐกิจพึ่งพาตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบริโภคภายในเยอะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็ว มันก็เลยทำให้ความกลัวของในตลาดหุ้นของเขาเนี่ยน้อยและอีกอย่างหนึ่งเงินในระบบของเขามันเยอะมากนะครับมันไม่รู้จะไปไหนนะครับ
ค่ะ
มันก็เหลือแค่ทองคำบิตคอยน์ตลาดตราสารหนี้ ตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นนี่มันใหญ่สุดแล้วครับ
ค่ะ
แล้วในตลาดหุ้นเองเนี่ยโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างหลัก มันไม่ใช่โบอิ้งไม่ใช่น้ำมันมันเป็นเรื่องของ
อืม เป็นหุ้นเทค
หุ้นเทค
ค่ะ
มันเป็นเทค มันก็เลยยังไปได้ต่ออันนี้โครงสร้างไปได้ต่อก็มีคนถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะมันจะแพนิคลงมาไหม
อืม
สมมติว่าเกิดความแรงทางด้านโควิดขึ้นมาในอเมริกาเนี่ยแล้วมันจะมันจะ
ค่ะ
panic ไหมมันจะ panic ในกรณีเดียวคืออเมริกาปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่า
นั่นคือกรณีเดียว ซึ่งเขาไม่ทำ
อืมคิดว่าทำ
ค่ะ
อืมคิดว่าเขาไม่ทำเพราะนั้นมันก็จะจะสู้กันไปอย่างนี้ครับขึ้นบ้างลงบ้างสลับกันไปวันไหนมีข้อมูลเศรษฐกิจดีมันก็ขึ้นมันก็จะพา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลาดหุ้นทั่วโลกรวมทั้งเราด้วยเนี่ยครับ
ค่ะ
เคลื่อนที่ไปตาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในเมื่อพ่อตัวพ่อเนี่ยไม่ไม่ได้มีไม่ได้แบบหน้ามากเนี่ยตัวเราก็ก็เล่นของเราไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
คือลงก็ซื้อขึ้นไปเราก็ขายแล้วครับ
ค่ะ
อย่างรอบก็ซื้อทันบ้างไม่ทันบ้างไอ้ไหนทันก็ทันไปขึ้นมาก็ขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จบที่อาทิตย์นะครับเพราะว่าปัจจัยที่เข้ามากระทบในตลาดหุ้นบ้านเราอะพี่ตา มันเป็นปัจจัยนอกล้วนๆเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดได้คือตั้งแต่คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์คืนวันจันทร์เลย
ค่ะ
ถือเงินดีกว่า
ค่ะ ดังนั้นนี่ก็คือส่งท้ายนะคะ สัปดาห์นี้เราไม่ห่อหุ้นนะคะ มาว่ากันอีกทีสัปดาห์หน้า ขึ้นขายลงซื้อนะคะ เพราะดัชนีคงจะไซด์เวย์ไปอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทัพหลวงฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะคะ เรียกว่าตัวพ่อเขานำไปแล้วนะคะ เราก็ไม่สวนเนาะ เราก็ต้องไปตามทิศทางเขาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่จะชวนพี่เปียกคุยนะคะ เชื่อว่าพี่เปียกผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้เราคุยกันเจาะลึกเรื่องของการถอดบทเรียนจากวิกฤตต้มยำกุ้ง ยี่สิบสาม ปีที่แล้วมาถึงวิกฤตโควิดรอบนี้นะคะ เอาต้มยำกุ้งก่อน ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ พี่เปียกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นผมก็สภาพเหมือนคนที่อยู่ธุรกิจการบินตอนนี้ครับ
ค่ะ ตอนนั้นอยู่ในวงการโบรกเกอร์แล้วเรียบร้อยค่ะ
อยู่ในวงโบรกเกอร์เลยครับเป็นสิบหกไฟแนนซ์แรกที่โดนปิดเลยครับ
ค่ะ โอ้โห
มันจะ
ค่ะ
จะผมผมปิดเดือน มิถุนาพฤษภามิถุนาเนี่ยผมจำวันที่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
โดนช็อตช็อตแรกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพอุตสาหกรรมมันเป็นยังไงคะตอนนั้น
ไม่ เอ่อ คือคืออย่างนี้ครับเราเขาเขาบอกให้เลิกทำงาน
อืม
คำว่าปิดหมายถึงว่าเอาเอาไอ้ป้ายป้ายที่มีตาคุดไปติดที่บริษัทเขาบอกว่าคุณบริษัทคุณปิดแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ธุรกิจหลักทรัพย์ของเรายังรันได้อยู่นะครับตลาดหุ้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตอนนั้นนะครับณ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อพอพอพอมันอันนี้คือคือสัญญาณแรกแล้วจากนั้นก็มีการปิดไฟแนนซ์เพิ่มอันนี้เหตุผลครับเราเหตุผลมันคือว่าเรากู้กันเยอะเกินตัวทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เราเปิดให้เอาเงินกู้ต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
เวลามันมีปัญหาไปมีเงินขาดที่ค่าเงินบาทมันก็เลยทำให้หนี้มันพอกเยอะบริษัทขนาดใหญ่ไปล้ม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อรายย่อยไม่เท่าไหร่นะครับรอบรอบที่แล้วนะครับมันจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ซะส่วนใหญ่ที่กู้เงินเยอะๆครับทุกทุกบริษัทในเมืองไทยนะครับกู้เงินหมดแต่ละคนก็ต้องต้องแก้ไขกันไปโดยเฉพาะธุรกิจหลักธุรกิจธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
นี่ประเด็นมันก็คือว่าเอ่อพอค่าเงินบาทมันอ่อนไปที่ห้าสิบหกสิบบาทห้าสิบบาท
อืม ค่ะ
ส่งออกส่งออกนะครับรวมทั้งแรงงานที่อยู่ต่างประเทศเพื่อนผมบางคนเนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เงินเดือนหนึ่งหมื่นเหรียญเนี่ยพอมันแลกเป็นเงินไทยแล้วคือได้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ รวยทันตาเห็น ค่ะ
รวยทันตาสำหรับช็อตนั้นนะ
ค่ะ ซึ่งตรงข้ามกับคนในประเทศถูกไหมคะ
เออ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดวิกฤตมันจะมีบางคนที่โดนผลกระทบตรงๆเลยเต็มๆเลยก็คือเลิกทำไม่ไม่ได้ทำงานไม่มีงานทำรายได้เป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับอีกคนที่มันมีรายได้กลับเข้ามาทันทีอันนี้พูดถึงปีสี่สิบก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อธุรกิจที่ทำธุรกิจภายในประเทศไม่ได้ไปกู้เงินเขาก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีหนี้อะไรเพิ่มเติมเอ่อเผลอจะเป็นผลดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขามีการผูกหนี้รวมกันนะแล้วไปขายให้ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
เอ่อต่างประเทศซื้อมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเองยอมจ่ายไป
อืม ซื้อในราคาถูก ค่ะ
เอ่อไปคุยกับเขาก็ได้ได้ส่วนลดหนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีคนที่มีกำลังซื้ออยู่ในประเทศ
ค่ะ อืม
ที่จะผลักประเทศไปต่อเพราะฉะนั้นจากนั้นประมาณปีสี่ห้าสี่หกเนี่ย
ค่ะ
มันก็เริ่มฟื้นตัวด้วยความถามว่าด้วยความรวดเร็วไหมก็ไม่เร็วหรอกแต่ว่าก็ฟื้นกลับมาได้
โอ้ ก็ ก็สี่ห้า
ประมาณ
ปีอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ
ใช่แต่ตลาดหุ้นเนี่ยต้องย้อนมาที่ตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยลงที่ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะผมผมอายุมากแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ลงมาที่พันจุดแล้วมัน rebound มาที่พันสองพันสาม
ค่ะ
เราก็คิดว่าจบแล้วนะส่วนตัวผมก็คิดจบแล้วนะขณะนั้นเราก็เป็นนักวิเคราะห์เทคนิคนักวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
fundamental สมัยก่อนมารวมกันสองอย่าง
ค่ะ
เราก็เลยเข้าทยอยซื้อตรงประมาณพันจุด มันลงไปอีกถึงประมาณสองร้อยจุด
ค่ะ
มันแปลว่า
เราเราโชว์กราฟให้เห็นด้วยนะคะ
หนึ่ง
คือเราขึ้นไปพัน คือตรง peak peak เนี่ยนะคะ ก็คือเอ่อประมาณว่าพันพันหกพันเจ็ด
ใช่
ค่ะ
ใช่ แล้วมันลงแรงๆมาเนี่ยตอนเอ่อต่อมาสักสองสองสามปีปีสี่ศูนย์สี่ปีสี่ศูนย์ปีสี่หนึ่งเนี่ยครับประมาณพันสองเห็นไหมครับนั่นน่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พันสองหลายครั้งมากเลยย้ำหลายครั้งมากเลยตรงพันสองนะ
อ่าใช่ใช่ตรงพันสอง
เราก็คิดว่าจบแล้วเพราะว่ามัน
ค่ะ
ว่ามันก็เห็นอย่างบางคนก็จะมีเงินใช้อะไร
ค่ะ
ธุรกิจยังพอรับได้อยู่มันไม่ได้แย่
ปรากฏว่าเกมพลิก
มัน
ค่ะ
ไม่พลิกเกมมันพลิกมันมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ลามพวกลามไปจากเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้น ตลาดหุ้นลงมาถึงสองร้อย
ค่ะ
อันนี้ปัญหาเรายืนอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ เราเหลือ เอ่อเขาเรียก กำลังที่จะผลักดันเศรษฐกิจตัวเดียวคือรัฐบาล กับการบริโภคภายใน
ค่ะ
ซึ่งการบริโภคภายในมีปัญหาเนื่องจากคนที่โดนที่เนี่ยมีข่าวปิดโรงงานเยอะๆเนี่ยจะมีเดี๋ยวนี้จะเดี๋ยวมันจะเรื่อยๆนะครับคนจะไม่ค่อยมีอ่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ผมว่าฟื้นมากกว่าห้าปีในในกว่าจะฟื้นกลับไป
โอ้โห แสดงว่าคือใช้เวลาฟื้นนานยิ่งกว่าต้มยำกุ้งอีกเหรอคะ
อืมเพราะรอบที่แล้วมันมีคนที่รวยไงที่ผมเล่าให้ฟัง
ค่ะ มันยังมีคนที่รวยอยู่
เพื่อนผม รวย
ค่ะ
เออ
จากการลอยตัวอัตราแลกเปลี่ยนถูกไหมคะค่ะ
ตอนนี้ ได้ ได้ ได้ใช่แต่ปัญหาตอนนี้คือ ทุกคนในประเทศโดนหมด
ค่ะ
บริษัทขนาดใหญ่ก็มีปัญหาเพราะว่าส่งออกไม่ได้ ขายของมากไม่ได้เพราะว่าทั่วโลกแย่หมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม ธุรกิจโรงแรมขนาดใหญ่ธุรกิจยิ่งธุรกิจพวกสายการบินยิ่งมีปัญหาใหญ่เลยผมคิดว่าฟื้นยากพอสมควรเพียงแต่ว่าข้อดีคือนี้ครับ ข้อดีคือคนที่มีเงินมีอยู่คนหนึ่งนอกจากรัฐบาล
ค่ะ
คือสถาบันการเงินครับ
ค่ะ
กับบริษัท
แข็งแกร่ง ค่ะ
แข็ง
ค่ะ
มีเงินแบงก์ชาติก็ถึงต้องขอขออนุญาตอย่าเพิ่งไปจ่ายปันผล
ค่ะ
ช่วยกันก่อนเพราะว่ามันเป็นแค่สองเฟืองจักรเท่านั้นเองที่จะช่วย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 ประเทศได้ ต้องต้องมีคนปล่อยกู้เข้าไปอัดฉีดตอนที่มันเริ่มฟื้นนะครับหรือในธุรกิจที่มัน ไม่ไม่ตายอ่ะพอจะพอใส่เงินเข้าไปแล้วมันฟื้นได้ต้องช่วยกันในช่วงสาม quarter สาม quarter สี่
อืม ค่ะ ค่ะ มันดูคนละสูตรเลยนะคะพี่เปี๊ยกคือรอบนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยมาจากเรื่องของวิกฤตส่วนที่เป็นค่าเงิน
ห้า
ตลาดเงินสถาบันการเงินนะคะ
ใช่ ใช่
แบงก์ชาติด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่
รอบนี้เนี่ยคือเอ่อถ้าใครจะช่วยเราได้คือกระทรวงการคลัง รัฐบาลกลาง แบงก์ชาติต้อง แล้วก็สถาบันการเงินต้องช่วยกันที่จะประคับประคองสถานการณ์
ต้องช่วยครับ ต้องช่วยครับต้อง
ทุกอย่างมันทุกอย่างมันกลับกันจากปี สี่สิบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ในตลาดหุ้นก็อยู่ในฟังก์ชันของตลาดทุนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรายังอยู่ได้ครับกีตาร์
ค่ะ
รอบนี้เราไม่โดน
อืม
เผลอๆเราจะเป็นคนที่มีเงินมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็ได้ในจากอีกสักสองสามปีข้างหน้า
ค่ะ สำหรับคนที่ยังลงทุนอยู่ถูกไหมคะ
เนื่อง
คนที่ยังลงทุนอยู่คือคนยังยังถือสิ่งที่มีโอกาสอยู่
ใช่
ยังถือสิ่งที่ที่มันมีโอกาสที่จะราคาขึ้นไปอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเอ่อเอ่อ เอส ที พี จี เมื่อวานนี้ครับ เอส ที จี ที เมื่อวานเนี่ยครับ
ค่ะ ศรีตรังโกลฟส์ค่ะ
เอ่อ อ่ามันมีของดีอยู่ในตลาดหุ้นมันมีมันแรงเก็งกำไรที่อีกเข้ามาคือตอนนี้ผมต้องบอกว่าแรงเก็งกำไรอยู่เต็มตลาดหมดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงแรงๆเมื่อไหร่จะมีแรงดันซื้อทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือถึงเป็นเหตุผลว่าตลาดหุ้นยังสวิงไปสวิงมาเพียงแต่ว่า พยายามอย่าอย่าไปไล่ซื้อเช่นขึ้นอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นครับรอมันลงแล้วก็ซื้อครับใจเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าขาเยอะครับ
อืม แต่ว่าคือดูจากชาร์ตที่เทียบกันเมื่อกี้แล้วนะคะ เราจะไม่เห็นความรุนแรงระดับนั้นแล้วใช่ไหมคะพี่เปี๊ยกคือตั้งแต่พันหกพันเจ็ดหรือว่าเกินพันห้าแล้วลงมาเหลือหลักร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย คือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมคะ
ไม่น่าจะเกิดแล้วเพราะว่าคนที่มีเงินคือสถาบันการเงินกับรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขาสามารถช่วยธุรกิจประคองธุรกิจอย่างน้อยเกินครึ่งนะครับให้ฟื้นตัวกลับมาได้มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบ
อืม ค่ะ เอ่อ ใน ใน ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ หุ้นไหนที่มีธุรกิจไหน หุ้นไหนที่รอดมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ในทุกวันนี้มีใครที่จะรอดและก้าวเข้าไปสู่ในอนาคตคะพี่เปี๊ยกลอง ลองมองถึงโอกาสทางธุรกิจ เอ่อ สำหรับ sector หรือหุ้นตัวหุ้นในตลาดหุ้น
รอบที่แล้วเป็นพลังงานครับ
เขารอดมา ค่ะ
รอดเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
มีการสร้าง
ค่ะ
ตรงนั้นสร้างอะไร Eastern Seaboard นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
รัฐบาลก็บูมบูมเข้ามาทางนั้นนะครับ
ค่ะ
คือให้คนเข้ามาส่งเสริมการลงทุนแล้วก็ผลิต
ค่ะ
เขาเขาทำเพื่อให้คนในประเทศมีงานทำครับ
อืม
จะได้มีแรง
จ้างงานค่ะ
อ่ะ ผลักดันเศรษฐกิจ
ค่ะ
นี่รอบที่ใช้ อี อี ซี เนี่ย แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่า เราใช้ pattern เดิมเนี่ยเราจะเอาไออุตสาหกรรมที่เทคนิเทคโนโลยีสูงๆเหมือนไต้หวันเหมือนเกาหลีอยู่ที่เมืองไทยได้ไหมอันนี้ผมขออนุญาตตามอีกนิดหนึ่งถ้าทำได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะกลับมาได้ครับตัวนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับ อี อี ซี
อืม ได้ค่ะ ครบถ้วนชัดเจนนะคะ เห็นทั้งภาพในอดีต ภาพปัจจุบัน และร่วมกันมองสู่ภาพอนาคตด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เปียกณัฐวัฒน์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็ชัดเจนนะคะสำหรับภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ เรามองกันทั้งในสัปดาห์หน้านะคะ โอกาสสวิงยังคงมีสูงอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเรามองกันสำหรับรอบนี้เทียบต้มยำกุ้ง ตอนนี้สถานการณ์ดีกว่าต้มยำกุ้งเยอะนะคะ ความมั่งคั่งเนี่ยยังอยู่ในโซนของฝั่งตลาดเงินตลาดทุนสถาบันการเงิน แล้วก็ธนาคารรวมไปถึงธนาคารกลางด้วยนะคะ ดังนั้น ปัญหาเนี่ยแม้ว่าจะซึมลึกยาวนานมันจะอยู่ที่เรื่องของกำลังซื้อแล้วก็ประชาชนคนส่วนใหญ่เราฟื้นช้าค่ะแต่ว่าเราน่าจะฟื้นแน่แล้วก็ไม่ลงรุนแรงเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้มยำกุ้งนะคะบทเรียนก็คือเราไม่ไล่ราคาไม่ไล่ซื้อแล้วก็มองโอกาสในจังหวะที่ตลาดย่อเข้าไปเก็บของดีธุรกิจที่ดูดีมีอนาคตเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเทคโนโลยีแต่ต้องขึ้นอยู่กับโครงการนะคะว่ารัฐบาลจะสามารถผลักดันไปได้ไกลแค่ไหนนะคะเราพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าไปดูมุมของเศรษฐกิจไทยนะคะ